ใกล้จะปีใหม่แล้ว จะซื้อของขวัญอะไรที่บ้านดีนะ ประเด็นคือต้องซื้ออะไรที่เกี่ยวกับสุขภาพดีด้วยสิซื้ออะไรดีนะ
ถ้าหาของขวัญปีใหม่อยู่แล้วก็เอานี่ไป
ฮะ เฮ้ย นี่เหรอ
ซื้อยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร น้ำยาบ้วนปากมังคุดเกลือ และแปรงสีฟันสปาเอ็กเซล รับประกันว่าที่บ้านต้องดีใจแน่ๆ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าดอกบัวคู่เขาจัดหนักจัดเต็มมาให้ เพียงแค่สั่งซื้อสินค้าที่ไลฟ์สดของดอกบัวคู่ ในวันที่ 24-27 ธันวาคมนี้ ซื้อยาสีฟันดอกบัวคู่ สูตรเกลือสมุนไพร ขนาด 150 กรัม พร้อมกับน้ำยาบ้วนปากมังคุดเกลือ ขนาด 250 มิลลิลิตร และแปรงสีฟันสปาเอ็กเซล 1 ด้าม จากราคาปกติ 215 บาท ดอกบัวคู่เขาจัดหนักจัดเต็ม ลดเหลือเพียง 150 บาทเท่านั้น ย้ำอีกครั้งนะคะ เฉพาะซื้อในไลฟ์สดของดอกบัวคู่ วันที่ 24-27 ธันวาคมนี้เท่านั้น ใครที่กำลังมองหาของขวัญปีใหม่อยู่ เอาแพ็กสุดคุ้มจากดอกบัวคู่ ไปฝากคนที่บ้านกันได้เลยนะ ย้ำกันอีกครั้ง เฉพาะซื้อในไลฟ์สดของดอกบัวคู่ วันที่ 24-27 ธันวาคมนี้